รถ ไถนา แรงมากเลยครับพี่น้อง ลุยข้างล่างคมมากนะครับพี่น้อง โอ้ แรงเลย ฟางอะไรละเอียดหมดเลยนะครับพี่น้อง ครับ อันนี้บรรยากาศ ยามบ่ายนะครับพี่น้อง แดดกำลังร้อนมากเลย รถกำลังไถนานะครับผมก็จะทำนา ปีแล้วนะครับผม เพราะว่าเกี่ยวเสร็จแล้วเกี่ยวนาปังเสร็จแล้วก็จะ ทำนาปีต่อไปนะครับผม โอ้นกครับผมดูนก นกบินมาเยอะมากด้วย จะหากิน ไปถึงโน่นเนาะ มาแล้วครับผมกลับมา บรรยากาศนะครับผมแดดก็ร้อนร้อน ก็จะ ไถนาอยู่ ซูมให้ดูเนาะครับพี่น้อง กำลังมาแล้ว ตึบเลย มีน้ำด้วย เสียงรถโอ้ยข้างล่างคมมากนะครับพี่น้องเห็นไหม แบบละเอียดมากเลยนะครับผม รอบๆอันนี้เขาถ่ายเสร็จแล้วนะครับผมถ่ายเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวตรงกลาง เดี๋ยวตรงกลาง ยังไม่เสร็จนะครับผมเดี๋ยวก็เสร็จเนาะแป๊บเดียวนะครับพี่น้อง อีกฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับผมอีกฝั่งนี้ยังไม่ได้เกลียวเนาะอ่าแล้วก็ฝั่งนี้ก็เกี่ยวเสร็จแล้วเขาก็จะ กำลังไถแล้วนะครับผมไถนาจะทำต่อไปนะครับ